พร้อมเสียสละ
สุราษฎร์ทีม ร่วมใจน้อมรำลึกเนื่องในวันดินโลก World Soil Day จัดกิจกรรมจิตอาสาเอามื้อสามัคคี โดยนายศักดาพรรัตนสุภารองผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานีเป็นประธานในพิธีวันดินโลกประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ พร้อมด้วยนายกรองศักดิ์โอยสวัสดิ์พัฒนาการจังหวัดสุราษฎร์ธานี นายอำเภอดอนสักหัวหน้าส่วนราชการพร้อมทั้งเจ้าหน้าที่พัฒนาชุมชน ผู้นำท้องที่ ผู้นำท้องถิ่น ผู้นำจิตอาสาพัฒนาชุมชน และประชาชนทั่วไปเข้าร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ เนื่องด้วยกรมการพัฒนาชุมชนกระทรวงมหาดไทย ได้ขับเคลื่อนโครงการพัฒนาพื้นที่ต้นแบบการพัฒนาคุณภาพชีวิตตามหลักทฤษฎีใหม่ประยุกต์สู่โคกหนองนาโมเดลและศูนย์เรียนรู้ทฤษฎีใหม่รูปแบบโคกหนองนาพัฒนาชุมชน ซึ่งเป็นกิจกรรมที่สนองตอบต่อเป้าหมายของวันดินโลก และสามารถกระตุ้นให้เกิดการรณรงค์และเผยแพร่ความรู้เกี่ยวกับดิน สร้างความตระหนักถึงความสำคัญของดินอย่างต่อเนื่อง และจริงจังในทุกระดับ รวมทั้งสร้างจิตสำนึกในการอนุรักษ์ทรัพยากรดินอย่างยั่งยืน ผ่านโครงการพัฒนาพื้นที่ต้นแบบการพัฒนาคุณภาพชีวิต ตามหลักทฤษฎีใหม่ประยุกต์สู่โคกหนองนาโมเดลและศูนย์เรียนรู้ทฤษฎีใหม่รูปแบบโคกหนองนาพัฒนาชุมชน ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ ของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร จังหวัดสุราษฎร์ธานี ขอสืบสานและปฏิบัติตามแนวพระราชดำริ ด้วยการบริหารจัดการทรัพยากรดิน และสร้างความตระหนักถึงความสำคัญของดินอย่างยั่งยืน
ครับวันนี้นะครับเป็นกิจกรรม เนื่องในวันดินโลกนะครับซึ่ง ตรงกับ วันที่ห้าธันวาคมนะครับเป็น วันคล้ายวันพระราชสมภพของในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับ ซึ่งพระองค์ได้พระราชทานแนวทางในการ ดูแลดินนะครับ ดินเนี่ยเป็นรากฐานนะครับของการทำเกษตรนะครับประเทศเราเป็นประเทศเกษตรกรรมนะครับ โดยเฉพาะสุราษฎร์ธานีมีรายได้หลักนะครับมาจากภาคการเกษตรเพราะฉะนั้นรายได้หลักของที่นี่ก็คือสวนยางเป็นพืชเดี่ยวที่เราประสบในเรื่องของฤดูกาลนะฮะมีฝนตกชาวสวนก็จะมีรายได้อื่นนะฮะมาจากการเลี้ยงปลาดุกนะครับมาจากการเลี้ยงไก่เลี้ยงเป็ดนะฮะแล้วก็นอกจากนั้นก็จะมี พืชผักนะฮะซึ่งเป็นอาหารการกินของชาวปากใต้นะครับอันนี้ก็ถือว่าใส่องค์ความรู้ไปในเรื่องของการรักษาดินเพื่อให้ดินเนี่ยเป็นฐานในการประกอบอาชีพของชาวบ้านนะครับของเกษตรกรนะครับอย่างตัวอย่างที่นี่นะครับแม้ว่าจะเป็นพื้นที่ที่เป็นพื้นหินเป็นหลักแต่เกษตรกรนะครับได้รับความรู้จากหลายๆหน่วยงานจากเครือข่ายโคกหนองนาโมเดลที่นี่เครือข่ายของหน่วยงานภาคเกษตรศูนย์การเรียนรู้เอาความรู้นั้นนะครับมาปรับปรุงจนกระทั่งดินที่มีหินนะครับสามารถปลูกพืชได้หลายชนิดและก็สามารถที่จะทำเป็นขุดเป็นสระน้ำนะครับทำให้ชาวบ้านเนี่ยมีอาหารการกินนะครับที่อุดมสมบูรณ์นอกจากนั้นการดูแลดินที่นี่นะครับก็ได้กลายเป็นศูนย์เรียนรู้ให้กับเกษตรกรรายอื่นด้วยในอนาคตอาจจะกลายเป็นท่องเที่ยวชุมชนวิถีใหม่ซึ่งในดอนสักเองก็มีแหล่งท่องเที่ยวที่เป็นโอท็อปนวัตวิถีนะครับมีอยู่หลายที่นะครับเพราะฉะนั้นโครงข่ายเหล่านี้นะครับเป็นเศรษฐกิจฐานรากของชุมชนอย่างแท้จริงซึ่งกระทรวงมหาดไทยนะครับโดยเฉพาะกรมพัฒนาชุมชนนะครับเป็นหน่วยงานที่ดูแลเรื่องเศรษฐกิจฐานรากพอมาถึงระดับจังหวัดเนี่ยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดท่านก็มีหลายหน่วยงานที่อยู่ในการดูแลนะครับเพราะฉะนั้นทุกหน่วยนะสามารถที่มาบูรณาการกันในเมื่อทุกๆส่วนราชการที่อยู่ในพื้นที่นะครับต้องอาศัยเครือข่ายเหล่านี้นะฮะโดยการวิเคราะห์บริบทของพื้นที่เพื่อจะทำให้การพัฒนาไปสู่เป้าหมายเดียวกันนะครับคือให้ประชาชนอยู่ดีกินดีนะครับเมื่ออยู่ดีกินดีนะครับสังคมก็จะเป็นสุขนะครับเหมือนที่ทางผมและก็ท่านพัฒนาการจังหวัดสุราษฎร์ธานีท่านกรองศักดิ์โอยสวัสดิ์นะครับและก็ท่านนายอำเภอจักริดฝั่งชลจิตและส่วนราชการมาวันนี้นะครับเราก็ได้เห็นว่าอันนี้คือสิ่งที่เป็นรูปธรรมจริงๆการอยู่ดีกินดีเนี่ยเป็นอย่างไรนะครับ มีอาหารการกินมีรายได้นะครับหลักของทฤษฎีใหม่และก็ปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงนะครับก็เป็นทางออกนะครับของ พี่น้องประชาชนและก็ประเทศชาติครับ
ดินคือทรัพยากร ที่มีมาคู่โลกของเรา คนปลูกพืชปลูกข้าว อยู่อาศัยสร้างบ้านบนดิน ดินเป็นแหล่งอาหาร พลังงานมีธาตุแร่สิน คนเกิดบนผืนแผ่นดิน ควรสำนึกรู้แทนบุญ